ได้ตาลายเสียครับ ต้องสังเกตดีๆ นะครับพี่น้อง
รอบแรกสอง
นี่ครับ ประเภทนี้ครับ นี่หนึ่งครับ นี่ นี่ครับ หนึ่งครับ นี่ แล้วก็มานี่ครับ สองนี่ เกินนี่ครับ สองครับ ถ้าบ่สังเกตอีหลีมันจะบ่เห็นนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ มันอยู่เลิกนี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับพี่น้องครับ อยู่กับช่องนุยไซล่าชาแนลคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มาหาเห็ดเผาะอีกครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับพี่น้อง ครับ ครับ นี่ครับ เอาเลยครับ ชิมนะครับ หนึ่ง เมื่อกี้นี่มันอยู่ต่ำเลย มันขึ้น สอง สามครับ นี่ครับ มันจะแก่แล้วครับ
มันจะใหญ่แล้วครับ เริ่มเบาแล้ว เออ อยู่ซั่นแหละ
ครับ เพราะมันจะเป็นด่างแล้วครับ เห็ดเผาะฝ้าย นี่ครับ โมที่ครับ มารอบนี้ครับ
ฝนมันสาดเนาะ
นี่ครับ เออว่ะ คือฝน นี่ครับพี่น้องเห็นอีกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเห็ดเผาะฝ้ายนะครับ หามึงแถวนี้แหละ
กลิ่นมันเริ่มตุกๆ แล้วครับแถวนี้
นี่ครับ มันจะแยกแยะบ่ออกนะครับ เห็นไหมครับ มันเบิ่งยากนี่ครับ นี่ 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 นี่ครับ
ขึ้นมาแล้วครับ
นี่ครับ มันเบิ่งยากครับ โอ้ อ่อน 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 อ่อนอยู่ไอ้เก่ง
คล้ายๆ คือพวกเกิดใหม่
มันก็เปลี่ยนชุดกันขึ้นแล้ว มันคือมีขี้ซางว่ะ ครับ บ่สังเกตอีหลีครับ คนบ่มีประสบการณ์อีหลีครับ บ่ค่อยเห็นนะครับพี่น้อง นี่ครับ มันจะเป็นแบบ นอกจากคนที่เป็นเซียนอีหลีครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ
วันนี้ยังได้เฮ็ดคอนเทนต์ มันยังมองไม่ได้หลาย มันได้เฮ็ดอยู่
ถ่ายบ่ทัน นี่ครับพี่น้องครับ นี่ นี่ มันแยกแยะบ่ออกเลยครับนี่
ให้มันถ่าย
เออ มันจะแยกแยะบ่ออกอีหลีนะครับนี่ ครับบ่สังเกตนี่ บ่เห็นเลยครับนี่
เป็นฮอยเกิบบูทเลยไหม แสดงว่าเก่งเหยียบมัน
นี่ครับ นี่ครับ มาอีกแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ มันจะแบบฝนบ่ตกใส่ครับ มันจะ
ย่างมากกว่า
นี่ครับ เห็นบ่ครับ ขาวจั๊วะเลยครับ โอ้ย
เกิดกระจายไปทั่ว
ต้องละเอียดอีหลีครับ ต้องแบบว่า ถ้าไผฟ้าวแล้วบ่ได้กินหรอกครับเห็ดอันนี้ มันคือเห็ดดอก นี่ครับ จิ้มอีกแล้วครับ นี่ครับ จิ้มครับ นี่ครับ ยับมานี่ครับ จิ้มอีกครับ นี่แก่แล้วนี่ตัวนี้ ใส่แก่แล้วมั้ง
แก่แล้ว อันนี้เกิดห่างกัน
นี่ครับ
ประมาณเกือบศอกหนึ่ง
นี่ครับ
เขี่ยใบไม้ขึ้น ใบไม้ปกมันนำนะส่วนหนึ่ง
ปกอีหลีแล้ว
เขี่ยขึ้นบ่ยากกว่าสิเห็นมันเรื่องใบไม้ปก
นี่ครับพี่น้องครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับ คันบ่สังเกตดีๆบ่เห็นนะครับ นี่ นี่ครับ สายตาต้องดีครับ นี่ครับ ยังอ่อนๆอยู่ครับอันนี้ ไปครับพี่น้อง ไปต่อ นี่ครับพี่น้อง ต้องสังเกตดีๆครับนี่ มันจะเป็นใยนะครับ ให้สังเกตบางใยมันนะครับนี่ ถ้าคนแบบว่าหาบ่เป็นนี่หาบ่เห็นนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ มันจะเป็นใยครับ เชี่ยแล้ว นี่
ครับ
จะเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้ ใหญ่ครับ
มันคือหาเห็ดเผาะหนังเลยครับ เห็ดเผาะฝ้ายครับ นี่ครับ ใหญ่ครับ นี่ นี่ครับ มันจะดูดออกมาดินน้อยนึงนะครับ ไปต่อครับ นี่ครับ ย่างมาว่ามันหยังครับนี่พี่น้อง โอ้ย แตกซ้ำครับ แต่ว่าก็กินได้อยู่ครับ
ปาน
เหลือแต่ส่วนพูดนี่ดิ
นี่ครับ
นี่ผมบอกว่า
ที่อยู่นี่ นี่ครับ นี่ นี่ กอหญ้าครับ โอ้ บาทสองนะครับนี่ นี่ บาทสองตัวฝาแฝดนี่ นี่ครับ ไปต่ออีกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียครับนี่ แตกมะยุออกมานี่ครับนี่ ต้องสังเกตนะครับ จังหวะมันนูนครับ คันไผมักของนูนมันแบบนี้แหละครับ ตา
ของนูน
นูน <laughs> ของนูนครับ ต้องเห็นครับ สังเกตดีๆครับ
ของนูน
ครับ เริ่มเป็นแล้วครับนี่ ก็ให้นี่ครับ มาดังบ่ นี่ครับ บรรยากาศมันสินะครับ
ให้เฮาแต่ก่อน
เป็นตาหาดีครับ เพราะว่า มันบ่แพ้สายตาครับ คันมันแดดกล้าอะไร มันแพ้สายตาครับ ต้องเอาแสงแดดพอประมาณรุ่นนี้นะครับ พี่น้อง หาไปเรื่อยๆครับ ต้องใช้ความอดทนนะครับ อยากกินเห็ดอันนี้ครับ ถ้าไผบ่อดทนก็เอาเงินถือไปซื้อเอาเลยครับ ตลาดครับ โลละ 400 เลย ขั้นต่ำ 400 นะครับ 400 นี่ผมว่านี่เพื่อล้างขี้ดินออก สิเหลือประมาณ อยู่ประมาณ 6-7 ขีดนะครับ เห็นอีกแล้วครับพี่น้องนี่ นี่ครับ มันต้องมีแหละแถวนี้
นี่คือหมอแล้วยัง เพิ่นยางเหยียบมาก็มี <laughs> สมมุติ เพิ่นยางเหยียบมันแตกแล้วก็เลยบ่เว้าซะเนาะ
นี่ครับนี่ครับ โอ้ครับ
หนึ่ง สอง สามสี่
โอ้โหครับ ครับพี่น้อง หนึ่ง สอง นี่ตอนนี้ครับ สาม สี่
มีด้วย
ครับเบิ่งอีกก่อนครับพี่น้อง นี่ครับเห็นอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้นี่ครับ
จะหายากเลย
มันเกิดน้ำโกหญ้า
หญ้า
นี่ครับ อะไร เจ้าลองลกหัวหญ้าขึ้นดูนี่ นี่ ลกขึ้นเลยนี่
โอ้หันว่าแล้วตัว โอ้ลกได้
บ่ได้
โอ้มันอยู่ข้างนอกอยู่
บ่ หญ้ามันดูดไว้ นี่ครับโอ้ ครับ ครับ
นี่ครับ ขาย่างครับ ได้มาอีกสองครับ
ครับ
สี่ครับผม
ครับ อยู่กับหัวหญ้าครับ มันจะมีอีกนะนี่ เขี่ยเบิ่งได้ไหม เขี่ยบ่ได้วะ
มันก็แหวกทั้งหญ้าก็จิ้มควักทั้งหญ้าแล้วนะ
บ่มี นี่ดิ
นี่
บ่มีอีกวะ
ยายบอกว่าจะตามมาเลย ยายไม่ได้แล้ว เฒ่าแล้วครับ ตาบ่ดีครับ แม่บ่เห็น นี่ครับ นี่ถ้ามันแก่มันเป็นจังซี่เลย
หมากสะ
หมากสาบตัวนี้ บ่มีเห็นเลย
นี่ครับพี่น้องครับ ย่างมาก็มาเห็นอีกครับนี่ มันจะแบบว่า ยังบ่โผล่ออกจากดินครับนี่ คันบ่สังเกตอีหลีมันจะบ่เห็นนะครับพี่น้อง นี่ครับนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ มันอยู่เลิกนี่ครับ นี่ นี่ครับนี่ นี่ อันนี้ก็น่าสิแม่นนี่ครับนี่ นี่ตัวนี้ดันดินขึ้นมาแล้วนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ จะแก่แล้วครับ นี่ นี่ตัวนี้ แม่นอีหลีครับนี่ นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ นี่ เห็ดเผาะมันจะอยู่แบบนี้นะครับ ใจบ่เอาบ่ได้กินนะครับ เห็ดเผาะครับ โอ้ นี่ นี่ก็แม่นอีกครับ แต่มันอยู่เลิก โอ้โห ต้องเล่นมาเขี่ยครับนี่ คันอยากได้มาอ่อนต้องเขี่ยครับ นี่ครับพี่น้องเห็นอีกแล้วครับนี่ เขาเอาบ่วงเลยครับขูด แต่ว่านี่ใช้มือเลยครับ หลายครับ ต้อง โอ้โห ลืมเบิ่งกล้องนี่ครับ มันต้อง โอ้ แถวนี้มันซุ่ม นี่ โอ้ นี่ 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 นี่
นี่ เบิดแล้วนี่
ครับ เอาจิ้มครับ
จิ้ม
ครับ หนึ่ง สอง นี่ สาม นี่ นี่นะ โอ้ เน่า เออ เน่า บ่เน่านะ คนเร่งแล้ว เน่า
บ่ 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 แก่
แก่เนาะ แถวนี้แหละ นี่ครับพี่น้องครับ มันแก่แล้วผมว่าเลย นี่ครับ มาเอาบ่ทันบ่ มันแก่บ่ เห็ดเผาะหนังนะ คือบ่มีวะ เน่าหมดแล้วครับนี่ นี่ครับพี่น้อง
นี่ โอ้ มีแต่ดอกใหญ่
เน่าครับ
เน่าบ่ ฮะ
จิกเบิ่งนี่ โอ้ บ่ บ่ อันนี้บ่เน่านี่
โอ้ นี่เน่าว่ะ
ใส่ ผู้บ่เน่า อันนี้นี่ ใหม่ๆ นี่ เอามือลูบมึงเด้ นี่เด้ นี่ อันนี้ยังบ่เน่า โอ้ พี่ เป็นเดิ่นเลยพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ก็บ่
ก็อยากออกเบาๆ เลย
คือเบาๆ แล้วเนาะ
มันจะไปทางแก่นะกูว่า กูว่ามันจะไปทางแก่เลย
โอ้ย เฮาก็บ่มา รอบแรกซั่นเนาะ
โอ้ ดอกน้อย แก่แล้วหั่น พูดก็บ่ได้แต่คอเลย
เฮาก็บ่มาเถอะ นะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ